เหยือกกรองน้ำดื่มได้เหมาะสำหรับทุกคนไม่ว่าจะอยู่บ้านอยู่คอนโดอพาร์ตเมนต์เพราะการที่จะติดตั้งเครื่องกรองน้ำคงเป็นเรื่องยาก วันนี้เลยจะมาแนะนำไอเทมที่ต้องมีเพราะจะช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ เหยือกกรองน้ำดื่ม Brita รุ่น Marellra มีนวัตกรรมที่จะช่วยให้ทุกคนดื่มน้ำสะอาดได้ง่าย ๆ มีมาให้เลือกถึง 2 ขนาดเลยค่ะ ขนาด 2.4 ลิตร และขนาด 3.5 ลิตร ภายในกล่องมีตัวไส้กรองแมกตาพัทมาให้ 1 ชิ้นนะคะ ไส้กรอง 1 ชิ้นสามารถทดแทนการใช้ขวดพลาสติกได้ถึง 100 ขวดเลยค่ะ ผ่านการรับรองคุณภาพจากประเทศเยอรมัน และไส้กรองแมกตาพัทยังกรองละเอียดถึง 3 ขั้นตอน โดยจะมีชั้นตาข่ายไมโคร ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกและฝุ่นขนาดใหญ่ ชั้นไข่มุกแลกเปลี่ยนไอออน ช่วยกำจัดคราบหินปูน ตะกันและโลหะหนัก อย่างเช่นพวกตะกั่วและทองแดงนะคะ ชั้นถ่านคาร์บอนทำจากกะลามะพร้าวธรรมชาติ ช่วยกำจัดกลิ่นคลอรีน และดูดซับสิ่งสกปรกต่างๆ และไส้กรอง 1 ชิ้นนะคะ ยังสามารถกรองน้ำได้มากถึง 100 ลิตร และตัวเหยือกรุ่นนี้นะคะ ยังมี Brita Memo แจ้งเตือนอายุไส้กรอง แนะนำให้เปลี่ยนไส้กรองทุกๆ 28 วันนะคะ ทางร้าน Bwell มีจำหน่ายค่ะ เป็นไอเทมที่ต้องมีจริง ๆนะคะ นอกจากจะไม่ต้องคอยยกน้ำแพ็คหนักๆแล้ว ยังสามารถพกพาไปยังที่ต่างๆ ได้ด้วย เพราะตัวเหยือกมีขนาดกระทัดรัด มีมาให้เลือกกันถึง 4 สีเลยนะคะ โดยจะมีสีขาว สีดำกาไฟ สีฟ้าพาสเทล และก็สี blue ค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากได้เหยือกกรองน้ำ Brita ก็มีวางจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าออนไลน์ Bwell Group นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ